อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง วินีว่างๆครับ น้องเขามาไถ ขี้ดินแห้งอยู่ข้างบ้านครับ เขาว่าไถยังก็ไม่รู้นี่ มันไถแนวไหนนั่นได้เลี้ยวอยู่นี่ เบิ่งจักหน่อยกัน นั่นก็ถอยมาปาดหัวงานก่อนอันดับแรก เอาไปดิสิไปทางพุ่นไปนี่ไถสูตรใดวะ มีคนอยู่บ่อยเท่ ฮะ เอาเบิ่งกันต่อครับ ดูมัน <laughs> เฮ็ดแนวใดของมันเนี่ย โอ้ เขาบ่เราหัวหน้า อ้วนอ่ะ อือ เฮ็ดลงไป มีแต่หิน โอ้ ก็เขาของเกียร์อยู่ครับ มาไถขายหญ้ามาสั่น ไปแล้วพุ่น เอา ไป โอ้ ไถแบบมีห้องกลางตัวนี่ปะ เอานำไปอีกจังหน่อย สิไปส่งอะไรไปนี่เบิ่งดูบ่นี่ เอาถอยหลังมาถอยมา ถอยมา ถอยซ้ายได้ปะ เอาถอยมา เอา โอ้ไปทางพุ่นไปนี่ เอา ไปตัวกูบ่า เอา จงไว้หยังนี่ ต้นมันนี่ เอา เอา กูก้อนบักใหญ่วะขี้ไถไหม เอา ถอยไป ถอยแล้ว ปักหางลง จึ๊บไถเกียร์เดินหน้าปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งส่งมา เอา สงสัยว่าได้แตะคันเร่งกับซาไป <laughs> ไอ้เอ้ยโอ้ ขี้หินนั่นน่ะ มันก็เอาออกเนี่ยวะ เอามาดูผ่านตาช้าง โค้งหก ใส่ห้า ห้าผ่าน เอา เอาว่างไหมว่างไหมเอา ไปแล้วไปดิ มันอยากไปเปียกหน่อยดีเนาะ ยังจะปลูกมันบ่วะ ไปแล้วพุ่นเอายางน้ำจังหน่อยก่อน เอาสิไว้เพียงใดบ่นี่ ถอยมา ถอยมา ไปตัวไปนี่เอา โอ้ เอาแบบไรล่ะปะเนี่ย เอาตัดหัวงานอีกรอบครับโอ้โห สูตรไหนไม่รู้ไป วางหางลงใส่เกียร์เดินหน้าปล่อยคลัตช์ไปเลย เอา ว่าแม่นเสีย ไถว่าแม่นตัวนี้ แท้ๆมันอวยรถ โอ้แต่ว่า ก้อน ดินก้อนใหญ่ ใหญ่ใหญ่ดิพี่น้อง กูนะ ที่เฮี้ยนแหละครับแต่ว่าปลูกมัน ขันเวลา ไปจักหน่อย เอา อย่าไปแง่งเขานะก้าวลงไป เสียงผานขูดหินนั่น ขูดแกนโลก โคคากโคคากทุกคน เอา ไถลงไป ตัวล่ะ เสียงไหม เอานำก้นมันก็นะ นี่ จงไว้อย่างน้อยนี่นะ ก็บ่ขูดไปนำ ไปแล้วครับขี่ มันใส่ความเร็วบ่ได้ครับ ไปอีกไปอีกไปอีก โอ้ จักหงาอยู่เฉยดอก ไปขายงาเขานะ มึงระวังเสาไฟเขาด้วยนั่น ถอยมาเลย เอาเลี้ยวระวังในเด้อนั่น ดับทั้งบ้านได้ไฟนั่น โอ้พอแล้วครับรถอ้อยไปแล้วพุ่น รถขนไทย ไอ้รถขนอ้อยครับเพราะแม่นรถขนไทย เอาดันนี้ไปนี่เอาขาลงไป ไหน ถอยระวังรถด้วยเอาเอ้ย รถเขาข้างไหลช่วงนี้ เอาไป เตี้ยวแนวเตี้ยวแนว ครับทั้งเงามัน ของแท้ <coughs> เอามาแล้วเอานำลงอีกรอบนึงพุ่น เอา โอ้เขียดเฉียวใช่ปะเสียงไหม มีแต่หินเลยบ่ปะ เอาถอย โอ้ไงจักหน่อยเด้อ ใส่เกียร์ไหนวะ เอาปักหน้าปักหลัง เอาถอยมาอีก สงสัยสิปลูกมันบ่วะ ไปแล้วไปเลย ถอยไป โอ้ย ถอยยาวเลย เอ้ย <laughs> เก็บยาว ถอยไปเลย เอ้า คือบ่ไถแล้วหม่องนั้นน่ะ <laughs> คือบ่ไถ <laughs> โอ้ย มันเป็นที่ไถต้นนั้นออก บ่ไถครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย จ่งไว้หยังน้อหัวหน้าเอ้ย เอา <laughs> บ่ไถก็บ่ไถ จ่งไว้ เพื่อหัวใหญ่ เอาไป เบิ่งกันต่อ โอ้ ดินนี่สภาพแห้งครับ เอ้ย เอา เราว่างเราก็เฮ็ดไปทั่วไปทีปแล้วมื้อนี้ ถอยมา ถอยมา เอ้ย วัยรุ่นครับ วัยรุ่น รุ่นน้องญาติกันนี่แหละครับ โอ้ คลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ